ในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดันจากโซเชียลมีเดียและความสำเร็จของคนรอบตัว การพยายามวัดคุณค่าและความสำเร็จของตัวเองโดยใช้มาตรฐานของผู้อื่นทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยและหมดกำลังใจ แต่ดอกเตอร์ปีเตอร์สันชี้ให้เห็นว่าการเปรียบเทียบที่แท้จริงควรเป็นการกลับมามองอดีตของตัวเองเพื่อให้รู้ว่าเราก้าวหน้าไปแค่ไหน
Talk About You podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast Talk About You รายการที่เราจะมาร่วมกันค้นหาแรงบันดาลใจและบทเรียนจากหนังสือที่เต็มไปด้วยข้อคิดและแง่มุมชีวิตที่มีพลัง และในตอนนี้เราจะมาพูดถึงกฎข้อที่ สี่ จากหนังสือ สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตของดอกเตอร์JordanPeterson เราจะมาพูดถึงกฎข้อนี้เพื่อกระตุ้นให้คุณผู้ฟังได้กลับมามองตัวเองในมิติที่สำคัญ นั่นคือการโฟกัสกับการพัฒนาของตัวเราเอง แทนที่จะเสียพลังงานไปกับการเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น พร้อมกับที่เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลที่ควรเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต และวิธีนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริง จะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกว่าเราก้าวหน้าช้ากว่าที่คิดไว้ หากคุณผู้ฟังพร้อมเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม Talk About You เพื่อให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยความหมายและการเติบโตที่ยั่งยืนนะครับ หนึ่งในข้อเสนอแนะที่สำคัญจากดอกเตอร์JordanPeterson ในหนังสือ สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต คือการเตือนให้เราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น โดยเฉพาะในสังคมที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งการเปรียบเทียบกับคนรอบข้างอาจสร้างผลกระทบที่ไม่ดีต่อตัวเราเองในหลายๆด้าน โซเชียลมีเดียเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เรามีการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเป็นเรื่องง่ายและเกิดขึ้นได้ในทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที ความสามารถในการเห็นชีวิตส่วนตัวของผู้อื่นในทุกๆด้าน ทั้งความสำเร็จ การเดินทาง ความสัมพันธ์ และทรัพย์สิน ทำให้เราต้องเผชิญกับมาตรฐานที่ดูเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราเห็นบนโซเชียลมักแค่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของชีวิตของผู้อื่น ซึ่งมันไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นจริงทั้งหมด แต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เราอยากมีชีวิตเหมือนพวกเขา การเปรียบเทียบคนที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จมากกว่าเรา ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าและไม่พอใจในตัวเอง เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราล้มเหลวเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือคิดว่าเรายังดีไม่พอ นอกจากนี้ความอิจฉาที่เกิดขึ้นจากการเห็นความสำเร็จของคนอื่น อาจทำให้เราเสียพลังงานทางจิตใจมากขึ้นกว่าการโฟกัสกับการพัฒนาของตัวเอง ความรู้สึกนี้สามารถนำไปสู่ความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งความหงุดหงิดในชีวิตประจำวัน ความจริงอีกหนึ่งข้อที่เราควรตระหนักก็คือ ทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน เรามีเงื่อนไขชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สถานะทางการเงิน หรือแม้กระทั่งโอกาสที่เข้ามาในชีวิต การเปรียบเทียบตัวเองกับบุคคลอื่น จึงไม่ยุติธรรม เพราะเราไม่สามารถเข้าใจทุกแง่มุมของชีวิตของผู้อื่นได้ทั้งหมด บางครั้งความสำเร็จของคนอื่น อาจจะเกิดจากโอกาสที่พวกเขาได้รับ หรือจากการช่วยเหลือที่เขามีเส้นทางชีวิตที่เราไม่สามารถเปรียบได้ ดอกเตอร์ปีเตอร์สันเตือนว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นเรื่องอันตราย เพราะมันจะทำให้เราเสียสมาธิจากการพัฒนาตัวเอง และจะทำให้เรากลายเป็นผู้โฟกัสกับสิ่งที่ไม่เป็นความจริง หรือไม่สามารถควบคุมได้ เขาแนะนำให้เรามองย้อนกลับไปที่ตัวเราในอดีต แทนที่จะมองข้างหน้าเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น ความสำเร็จที่แท้จริงคือการพัฒนาและเติบโตในรูปแบบของตัวเองตามเงื่อนไขของตัวเรา ฉะนั้นการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในสมัยนี้ที่ทุกอย่างสามารถเห็นได้รวดเร็วผ่านโซเชียลมีเดียจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ดอกเตอร์ปีเตอร์สันเน้นย้ำให้เราเข้าใจว่าเราควรเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเราในอดีตมากกว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่น และการพัฒนาตัวเองในแบบที่เหมาะสมกับเราเท่านั้นที่สำคัญที่สุด ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงนั้นมาจากการเติบโตในตัวของเราไม่ใช่การเลียนแบบหรือแข่งขันกับใคร หนึ่งในตัวอย่างที่ปีเตอร์สันยกมาเกี่ยวกับความสำเร็จที่มาจากการไม่สนใจจากการเปรียบเทียบของคนอื่น คือเรื่องของการเลี้ยงลูกและการสอนให้พวกเขามีมาตรฐานในตัวของเขาเอง แทนที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น ตัวอย่างเช่น ในตอนหนึ่งเขาพูดถึงวิธีการที่พ่อแม่ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาในตัวเด็ก โดยไม่เปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น การสอนให้เด็กรู้จักคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องแข่งขันกับคนอื่น ทำให้พวกเขาสามารถตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเอง และจะสามารถมีความมั่นคงในตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต ปีเตอร์สันย้ำว่าการให้การศึกษาที่ดีแก่เด็กไม่ได้หมายความว่าต้องทำให้พวกเขาเป็นเด็กที่ดีที่สุดในโลก หรือดีที่สุดในสายตาของคนอื่น แต่ต้องทำให้พวกเขารู้สึกถึงความพึงพอใจในตัวเอง และในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากการเป็นที่หนึ่งหรือเหนือกว่าใคร แต่เป็นการเติบโตและการพัฒนาในแบบที่ดีที่สุดที่ตัวเราสามารถทำได้ ปีเตอร์สันพูดถึงการปลูกฝังให้เด็กเรียนรู้ว่าการมีชีวิตที่ดีไม่ใช่การตัดสินจากมาตรฐานของสังคมหรือของผู้อื่น แต่เป็นการสร้างมาตรฐานและความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งจะสามารถช่วยให้พวกเขามีความสุขและความมั่นคงทางจิตใจได้มากขึ้น ดังนั้นตัวอย่างนี้จึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง โดยไม่ต้องคำนึงว่าคนอื่นทำได้ดีแค่ไหน สรุปได้ว่า ปีเตอร์สันสนับสนุนให้เราหยุดการเปรียบเทียบกับคนอื่น และเริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราพัฒนาตัวเราเองไปถึงไหนแล้ว ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเป็นที่หนึ่งในสายตาของคนอื่น แต่คือการเติบโตและการพัฒนาที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ในหนังสือ twelve Rules of Life โดย JordanPeterson กฎข้อนี้เป็นคำแนะนำที่ท้าทายวิธีการคิดที่เราเคยใช้ในการวัดความสำเร็จในชีวิต การเปรียบเทียบกับคนอื่น มักจะทำให้เราเสียความมั่นใจและเกิดความเครียด แต่การเปรียบเทียบกับตัวเราเองในอดีต เราจะสามารถมองเห็นการพัฒนาที่แท้จริง และสร้างเป้าหมายที่มีความหมายและเหมาะสมกับตัวของเรา ดอกเตอร์ปีเตอร์สันอธิบายว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเราในอดีต ไม่ใช่การมองหาข้อผิดพลาดหรือความล้มเหลว แต่เป็นการดูว่าเรากำลังพัฒนาไปในทิศทางไหน ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราเห็นว่าเราดีกว่าปีที่แล้ว หรือเมื่อหกปีที่แล้ว นั่นแสดงว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ การเปรียบเทียบกับตัวเราเองในอดีตทำให้เราไม่ตกอยู่กับกับดักของความคิดเชิงลบ หรือความรู้สึกต้อยต่ำจากการเห็นความสำเร็จของคนอื่น การมองย้อนกลับไปยังตัวเราเองในอดีต จะช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า แม้กระทั่งความสำเร็จเล็กๆ ก็สามารถส่งผลกระทบให้เราเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้มาก ในหลายๆ ครั้งความสำเร็จใหญ่ๆ มักจะดูยากและน่ากลัว แต่ถ้าเราสามารถมองเห็นและยอมรับความสำเร็จเล็กๆ ได้ในทุกๆวัน เราจะค้นพบว่าความสำเร็จเหล่านี้คือก้าวแรกที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าที่ยั่งยืน เมื่อเราโฟกัสกับการที่เราปรับปรุงตัวเองทีละเล็กทีละน้อย เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นในระยะยาว เช่น ทักษะการเรียนรู้ใหม่ๆ หรือการปรับพฤติกรรมที่ดีขึ้น ดอกเตอร์ปีเตอร์สันชี้ว่า แม้กระทั่งการทำสิ่งเล็กๆในทุกๆวัน เช่น การอ่านหนังสือสิบหน้า การออกกำลังกายสิบนาที หรือการจัดระเบียบตารางชีวิตของเรา ถือเป็นการพัฒนาตัวเราและส่งผลต่อความสำเร็จที่ยั่งยืนในอนาคต ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการทำงานหนักในทุกๆวันที่เราสามารถทำได้ หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต และเห็นว่าตัวเองเริ่มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือการเริ่มกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น เราจะสังเกตเห็นว่าเรามีความก้าวหน้าในด้านสุขภาพ แม้ว่าในแต่ละวันเราอาจจะไม่เห็นผลทันที แต่เมื่อเรามองย้อนไปในระยะเวลานาน เราจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การลงทุนที่มีกำไร หรือแม้กระทั่งการจัดการหนี้สินที่ดีขึ้น เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับอดีต เราจะเห็นถึงความมั่นคงทางการเงินที่มีการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป การมองย้อนกลับไปและเห็นว่าตัวเองได้เรียนรู้วิธีการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการตื่นเช้า การตั้งเป้าหมายรายวัน หรือการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน จะช่วยให้เราเห็นว่าเรากำลังใช้เวลาของเราให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนในอดีต เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการวัดความสำเร็จและการพัฒนาตัวเอง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามองเห็นความก้าวหน้าในชีวิต แต่ยังช่วยให้เราสามารถตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากการทำสิ่งใหญ่ๆเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการพัฒนาในทุกๆวัน เราได้ทำในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันก็จะนำไปสู่ความก้าวหน้าที่มั่นคงและยั่งยืนในอนาคต การเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตไม่ใช่แค่การมองย้อนกลับไป แต่เป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วและพัฒนาตัวเองไปในทางข้างหน้า เพื่อจะไม่ให้รู้สึกผิดหวังจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น ในวันนี้ลองมาดูกันว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไร เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต เป็นเครื่องมือในการเติบโตที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่หนึ่ง ทบทวนตัวเองในอดีต การเริ่มต้นที่ดีคือการทบทวนในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีก่อน ลองคิดถึงตัวเองในตอนนั้นว่าเป็นอย่างไร อาจจะเขียนในบันทึกหรือบันทึกภาพถ่าย เพื่อเป็นการจับภาพชีวิตในช่วงเวลานั้น จากนั้นลองสังเกตพัฒนาการที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ คุณเคยมีความฝันหรือเป้าหมายที่ยังไม่สำเร็จในตอนนั้นไหม ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้กับช่วงนั้น คุณพบความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง การทบทวนนี้ไม่ใช่แค่การมองหาจุดที่ต้องปรับปรุง แต่เป็นการช่วยให้เราเห็นว่าคุณเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพราะทุกก้าวเล็กๆ คือการพัฒนาที่สำคัญ สอง ตั้งเป้าหมายเล็กๆ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง คือลองตั้งเป้าหมายที่เล็กและสามารถทำได้ในระยะสั้น เป้าหมายเล็กๆ ทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จ และสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไป เช่น อ่านหนังสือเดือนละเล่ม หากคุณตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาความรู้ของตัวเอง การอ่านหนังสือที่มีสาระเดือนละหนึ่งเล่ม ถือเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจและทำได้จริง หรือจะออกกำลังกาย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ช่วยพัฒนาสุขภาพทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นการเรียนรู้ภาษาหรือเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อลดช่องว่างระหว่างตัวเรากับคนในอดีต สิ่งสำคัญคือการตั้งเป้าหมายที่จะสามารถทำได้จริง และเหมาะสมกับสถานการณ์ในชีวิตปัจจุบันของคุณ เป้าหมายเล็กๆนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจและเพิ่มขีดความสามารถในตัวเราอย่างต่อเนื่อง สาม ติดตามผลลัพธ์ หลังจากตั้งเป้าหมายแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องติดตามความก้าวหน้าของตัวเองอย่างต่อเนื่อง การใช้เครื่องบันทึกหรือภาพถ่ายเพื่อเปรียบเทียบกับความเปลี่ยนแปลง เป็นวิธีที่ทำให้เราเห็นภาพในการพัฒนาที่ชัดเจนมากขึ้น เช่น การบันทึกออกกำลังกาย เขียนบันทึกเกี่ยวกับการออกกำลังกายของคุณ ทำทุกสัปดาห์โดยระบุเวลาที่ใช้และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หรือจะบันทึกความสำเร็จในการอ่านหนังสือ หากคุณตั้งเป้าหมายอ่านหนังสือเดือนละหนึ่งเล่ม ลองบันทึกว่าในแต่ละเดือนคุณได้อะไรบ้าง และเนื้อหานั้นช่วยให้คุณเติบโตในด้านใด การเปรียบเทียบตัวเองกับอดีต คือวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเติบโตส่วนบุคคล โดยไม่ต้องเครียดหรือเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่าลืมว่าการเดินทางของคุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร แต่มันคือการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ก่อนที่เราจะจบในตอนนี้ ขอให้คุณผู้ฟังจำไว้ว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับอดีต เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการมองหาความก้าวหน้าในชีวิต โดยไม่ต้องรู้สึกกดดันจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น การพัฒนาเป็นกระบวนการไม่หยุดนิ่ง และเราไม่ควรทำให้ตัวเองรู้สึกผิดหวัง จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ควรใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเดินหน้าต่อไป ชีวิตไม่ได้แข่งขันกับใคร แต่เป็นการเติบโตไปพร้อมๆกับตัวเอง ทุกๆก้าวเล็กๆที่คุณทำในวันนี้ จะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต หากคุณมีความตั้งใจและอดทนต่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมว่าทุกวันเป็นโอกาสที่คุณจะพัฒนาตัวเอง แค่ก้าวเล็กๆในวันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคต และในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงกฎข้อที่ห้า อย่าปล่อยให้ลูกของคุณทำอะไรที่ทำให้คุณเกลียดพวกเขา เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือความเกลียดชังระหว่างพ่อแม่และลูก การให้ความสำคัญกับการอบรมที่ดีช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความเข้าใจระหว่างกัน โดยไม่ปล่อยให้ลูกทำพฤติกรรมที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกโกรธหรือผิดหวังจนเกินไป อย่าพลาดนะครับ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์ในตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนถัดไปจากช่องของเรา